คุณคะ
ว้า ครับ
พี่คะ ช่วยเติมลมให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ขอโทษด้วยนะครับ คือว่าผมไม่ใช่ช่างซ่อมรถอะครับ ว้า คือผมเป็นเจ้าของรถคันนี้อะครับ ผมชอบซ่อมรถเองอะ อ๋อไม่เชื่อเหรอครับ นี่ครับกุญแจรถอะ
ค่ะ
เออ คุณครับ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่า ตอนเย็นวันนี้คุณว่างไหมครับ ผมอยากจะชวนคุณไปกินข้าวอ่ะ เดี๋ยวผมขับรถคันนี้ไปรับนะครับ
ว่างค่ะ
เจอกันครับ
แล้วเจอกันนะคะ
ไอ้ไปมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
มาสีมาทลังที่สุด
ไอ้ ทำบ้าอะไรของมึงเนี่ยไอ้เป๊ก
มึงไปหลอกเขาว่ารถคันนี้เป็นรถมึงเนี่ยนะ เป็นรถลูกค้านะเว้ย
นี่ กูคิดดีแล้วเว้ย กูถึงทำแบบเนี้ย
มึงคิดดี รถคันนี้ราคาเป็นล้าน มึงเป็นแค่ช่างซ่อมรถ ต่อให้มึงทำงานทั้งชีวิตมึงอะ มึงก็ซื้อคันนี้ไม่ได้หรอก
ใช่พี่แน็ก เป็นเขาพูดถูกนะ พี่อ่ะเป็นแค่ช่างซ่อมรถจนๆเนี่ยไปหลอกผู้หญิงที่เขารวยขนาดนั้นอ่ะพี่คิดได้ไงเนี่ย
ก็พี่ชอบเขาไง ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ทำแบบนี้เนี่ย พี่จะมีโอกาสได้อยู่ใกล้ๆเขา ได้นั่งกินข้าวกับเขาสองต่อสองแบบนี้ไหมล่ะ
ก็ไปกินข้าวกับหนูแทนก็ได้นี่
โอ้ยไม่
คอยดูเหอะ ถ้าเกิดว่าเขาจับได้ว่าพี่เป็นแค่ช่างซ่อมรถจนๆเนี่ย แล้วเขาเกิดรังเกียจพี่ขึ้นมา ก็อย่าสมสารกลับมาหาหนูแล้วกัน
เหรอ
แต่ถ้าพี่กลับมาจริงๆเนี่ย เดี๋ยวหนูจะซ่อมใจให้เอง โอ๊ย ก็ว่าเหม็น
เหม็นที่ไหน น้ำหอมเนี่ยเพิ่งฉีดมาใหม่เลยเนี่ย ไม่เชื่อดมมาสิ
กลิ่นขี้หมาเหรอ
ไวน์ที่นี่ราคา 1,990 บาทเหรอ
ไหนคะ
นี่ไงครับ
นั่นไม่ใช่ราคาไวน์ค่ะ เป็นปีที่ผลิตไวน์ ปีคศ1990
เออ พอดีผม ซื้ออันนี้มาให้คุณอ่ะ
เลือกของน่ารักจังเลยอ่ะ จะให้เมยมัดผมเหรอ
เปล่าครับ ผมจะให้ เอาใส่ไปที่ข้อมือน่ะ ผมขอใส่ให้ได้ไหมครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะ
เมโลดี้เหรอ
น่ารักเหมือนคุณเมยเลย
ตัวขาวมันกระต่ายแน่ๆ
ทั้งหมด 5,900 บาทค่ะ
ผมขอไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับ คุณครับ สมมุตินะครับสมมุติอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะ คือถ้าเกิดว่า วันหนึ่งเนี่ยผม เป็นแค่ช่างซ่อมรถ ไม่ได้ร่ำรวยมีเงินทองเป็นแค่ คนพออยู่พอกินคนนึงอ่ะ คุณ ยังจะชอบผมอยู่ไหมอ่ะ หาอะไรเหรอครับ
กำไลข้อมือค่ะ คือมันเป็นแผลเป็นที่เนี่ย ก็เลยใส่กำไลไว้ตลอดเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ แค่เส้นละ10,000 กว่าบาทเองเดี๋ยวไม่ซื้อใหม่ก็ได้
ไปกันเถอะครับ
ค่ะ ชอบสิคะ นี่ไง ใส่กำไลนี่ไง ฉันชอบคุณอะไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณรวยหรอกนะ ฉันชอบเพราะคุณใส่ใจฉันต่างหาก ขอแค่คุณมีรถยนต์ขับอะ ไม่ต้องให้ฉันนั่งมอไซค์ตากลมตากแดดอะ ฉันก็ชอบคุณหมดแหละ
ครับ
กลับสิคะ
แน็ก เจ้าของรถอ่ะเขามารับรถแล้วนะรออยู่ด้านในอ่ะ มึงเอากุญแจไปคืนเขาด้วยแล้วกัน
ทำไงดีนะ ไม่มีรถหรูไว้ไปอวดสาวแล้วว่า
ไม่ต้องกังวลแทนพี่หรอก เดี๋ยวพี่จะไปบอกความจริงกับเขาเอง
มึงบอกความจริงไปอ่ะเขาจะรับได้เหรอ สงสัยคงจะต้องขับมอไซค์ไปรับเขาแล้วมั้ง
อุ๊ยแต่เขาจะทนตากแดดตากฝนกับพี่เหรอเขารวยขนาดนั้นน่ะ หนูบอกแล้วไงว่าอย่าโกหก หนูรออยู่นะ รอซ้ำเติมอะ สมน้ำหน้าเนาะ
เออสมน้ำหน้าเนาะไม่เจียมตัว มาทำงานดิเอาเลยทำงาน
สวัสดีครับ กุญแจรถครับ
เดี๋ยว จะไปไหนอ่ะ
พี่อ่ะเป็นแค่ช่างซ่อมรถจนๆเนี่ย ไปหลอกผู้หญิงที่เขารวยขนาดนั้นอ่ะ พี่คิดได้ไงเนี่ย
เป็นช่างซ่อมรถจริงๆใช่ไหม
คุณรู้แบบนี้แล้วว่า คุณยังจะชอบ ช่างซ่อมรถอยู่ไหมอะ
ชอบสิ อืม ขับรถ พาไปกินข้าวหน่อย
ไม่มีอะไรครับ เชิญครับ
ฉันไม่ยอมนะ
เมี่ยว เธอก็ซ่อมใจตัวเองไปแล้วกันเนาะ เขาไปเป็นคู่แล้วอะ
ไอ้บ้า
อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทาย แต่ก็กลัวจะสาย อยากให้เธอฟัง เสียงหัวใจ